ถ่ายสวยๆขอสวยๆหน่อย
วัน
อ่ะหลับตาข้างหนึ่งกิ้ง อ่ะเร็วกิ๊กสวยยัง สวยยัง
นะโอเคตาจี จิ้มตาเร็วมา
สวยยัง บีทำอะไรถ่ายรูปแม่หน่อย ถ่ายรูปแม่หน่อยเร็ว one two three ถ่ายรูปแม่หน่อย อ่ะรออยู่รออยู่ ไม่ถ่ายเหรอ อันงอนละนะคะ เบบีสวยไหม สวยแค่ไหนคะ สวยแค่ไหนคะ
มามา
สวยมากมาก รักรักกันไหมเนี่ย รักต้องทำไง kiss kiss หืม บีจะไปไหนคะ โอ้โห ของเต็มรถเลย ไปไหนคะ
มา
ไปไหนคะ
ป้าไป
ไปหาเพื่อน ทำไมสวยจังเลยอ่ะ ฮะ พร้อมยังเฮโลยัง
ฮัลโหล
อ่าอาจุบปากด้วย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอา
เป้า
นั่งเหรอ
ไป
เดี๋ยวจะสอนเต้น
ไปโอ
โอ้โห สบายไหมคะ กระโดดกระโดดดึงดึงนี่เนี่ย อ่ะหนึ่งสองสาม อึ๊บตึม เอาเต้นทีเนี้ย ขึ้นไปเต้น ดึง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 สนุกไหม
นุก
บีมาเที่ยวไหนนะ
ข้างในนี้ก็มีนะ
ไม่ใช่เช็คอินนะ ว้าว สวยจังเลย เดินค่ะ มันตัวอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ว้าวไป อ้าว หมวกหลุด ไม่ถ่ายแล้วงอน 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 โอ้ยไม่ถ่ายแล้วงอน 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 โอ้ย งอนแล้ว งอนแล้ว ไม่ถ่ายแล้ว ตืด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  บี บี เล่นอะไรอะลูก เล่นอะไรอะ
หนูไม่อยาก
เล่นกับใครคะ
โอ้
เล่นกับใครคะ
หนูไม่อยาก
Round, turn around. Stop. Clap your hand. Clap your hand. Put your hands up. Put your hands up. Put your hand down. Jump. Jump. Dancing, dancing, dancing. Dancing. Stop.
เอา
Ow. Stop. Sit down, please. Sit down. Sit down. Yay. Very good.
จุ๊
Very good.
จุ๊
Thank you.